เป็นผีใช่เป็นผีรูปผสมไม่รู้จะเป็นเรื่องไหนดีตอนแรกจะเป็นนางชดาแต่ว่าชุดมาเป็นชุดไทยก็เลยแบบผสมผสมอยู่ค่ะก็แปลกดีค่ะก็ไปลากน้องๆแบบที่แบบเคยเล่นนางชดาด้วยกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าให้แบบว่ามาร่วมงานการอะไรเงี้ยแบบมาเจอการอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะวุ่นวายแล้วคือแล้วคือพี่พีเองก็คือยอมตกลงในงาเลยแบบว่าเขาอยากเขาอยากแต่งมากเขาเหมือนมิติใหม่ในชีวิตที่เหมือนแบบย่ดีก็ได้แบบถ่ายแบบว่า เขาลเลยอย่ะเป็นแฟนซีนิดเดิมก็อะไรเงี้ยคือเขาไม่มีอิจฉาเลยตอนที่เราบอกไปว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งติง๊งผีนะเขาเดินไปนั่งแล้วลให้ทุกคนแต่งหน้าให้เขาทันทีก็เลยบอกว่ายืนไปเลยเป็นตัวยืนไปเลยหนูก็เลยเดินไปทำทุกทำนี่กินข้าวเดินเลยยนบบ่นอะไรเงี้ยหนึงเขาเป็นแบบยังไงบ้างวันนี้สนุกดีค่ะก็ตลกดียอะไรเงี้ยค่ะพี่พีเขาก็จอยอ่ะเขาก็มีความสุขของเขาอ่ะล่าสุดตื่นเช้ามายังโทรมาปรึกษากับผู้จัดการว่า เดี๋ยวตอไปเราจะต้องทํายังไงกันตอไปในส่วนของต่อไปไม่แน่ใจว่าปรึกษาในพาร์ทของแบบว่าเรื่องการตลาดหรือว่าปรึกษาว่าตีมอะไรต่อมอนเหมือนเขาเริ่มติดใจเหรอเขาติดใจในขณะที่ชนีแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยลงระยางไปหมดแล้วก็คือลุงลัางไปหมดแล้วเขาชอบเขาชอบแบบว่ารีฟเวนแบบอยากทำบอยากทำแบบนี้ยังไม่มีแต่ถ้าเกิดเริ่มเสพติดเรื่องของตีมแล้ว หนูน่าจะเหนื่อยตอนนี้ยังค่ะภาวนาว่าอยากภาวนาว่าอยามันเป็นเพราะเราคลายตะขับหรือเปล่าพี่แก่บูมเขามีตะขับมาของตัวเองหรือเปล่า,า,าหนูว่าเขานี่าจะพกมาเองนะคะเขา,าเหมาะกับไปอยู่กับแม่ลีคือสองคนนี้ถ้ามาในมุ่งในแบบว่าอินฟูหรือว่าแบบว่าทําจริงๆแล้วแม่ยูน้อยกว่านี้หนูว่าเป็นเบอร์ต้นๆในขณะที่เรานั้นแบบ อิดออดมากแบบไม่ไหวพี่เกีย้อะไรเงี้ยแต่เขาแบบเขาชอบเขาชอบกันอะไรเไงี้ยก็ดีคะ่ะก็เหมือนเปิดโลกให้เขาอีก,อกด้านหนึ่งให้เขาแบบผ่อนคลายได้สนุกอะไรเงี้ยทีนี้ขอย้อนทิปที่ไปเที่ยวเป็นไ,ปไงบ้างชิฟเกาหลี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 ไปกับแม่พี่ผีด้วยคะ่ะแล้วก็น้องก็ก็ได้ไปสนุกแหละ็่าดูส่วนใหญ่ก็ไปซไปืขขอ้อข,ของานซืขขอ้อของคือไม่ทําอะไรไม่ได้ออกไปเที่ยวในเมอืมองอะไรก็คือซื้อของอย่างเดียว ไป,ไ,ไปกดตุ๊กตาเป็นแบบชีวิตจิตใจแต่ล่าสุดก็แบบกดได้แบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เปลี่ยนขาเปลี่ยนขาเปลี่ยนชีวิตกงเปลี่ยนเหมือนกันช <laughs> นี้เป็นขาลงเหรอเป็นเป็นขาแบบขาอ่อนขาหมดแรงอะไรก็แบบเศร้าอยู่แต่ก็เออไม่เป็นไรเห็นเราไปเกาหลีก็มีเหตุการณ์ไม่กี่ทีเป็นเรื่องราวหรือ่าเป็นเร่องซื้อของใช่ไหมคะเวลาเราไปเราันจะได้แท็กซี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ยื่น ยืนย่นยื่นยื่นใบเสร็จให้ยื่นทุกอย่างให้ยู่นพาสปอร์ตแล้วตรงน,น,นั้น่ะมันเป็นเหมือนว่าเป็นแบบไกลอะมันเป็นแบบเอาเลตซึ่งมันห่างจากที่เราอยู่อะประมาณชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงเรารู้ตัวตอนที่เรากลับมาแล้วมันติดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยช่ดงีว่าตอนน,น,นั้น่ะเรามีไกด์ด้วยคือไกด์ยังไม่ได้ทําอะไรนะให้ขับรถให้แบกของนั่นแหละค่ะแล้วก็แบบเขาก็แบบช่วยก็เลยติดต่อว่าไป,ไปไปแจ้งความก่อนเขาไปแจ้งความตำรวจมาเต็มหมหด แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสถานทูตไทยถ้าเกิดไปออกพาสปอร์ตขาวอะไรเงี้ยเราก็แบบเตรียมการทุกอย่างสุดท้ายก็คือเขา่ลืมคืนพาสปอร์ตเราเฉย<ม>แค่นั้นค่ะ<ม>เขาก็เลยให้มอไซค์วิง่งแล้ก็เลยได้กลับมาไม่ได้พาสปอร์ตขาวตอนนั้นเราตกใจไหมตอนที่ยังไม่รู้ว่าร้ันลืมคืนดีใจคิดว่าไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ <laughs> คิดว่าได้อยู่ต่อช้อปปิ้งต่อ,อ <laughs> สืดดีใจเราไม่มีแพนิ c สักนิดเลยไม่ค่ะ <laughs> แต่ว่าพิ่งมาแพนิ c ที่หลังว่าถ้าเราได้พาสปอร์ตขาวแล้วอ่ะ ว่าจะการเป็นปังหวัดเราเสียหรือเปล่าเราจะเข้ายากหรือเปล่าเราต่อไปอะไรเงี้ยอันนี้กลัวิ่งมาคิดตอนหลังแต่ตอนนั้นอุ้ยดิใจไม่ทันก็ดีนะได้อยู่ต่อ,อแต่คุณพีนก็หัวเราช้ำเหมือนกันนะพี่บุ๋มเขาขำเราตลอดเลยอ่ะมีเหตุการณ์จริงๆและเห็นไหมเขาก็คือคนที่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายาแล้วมือถือว่มามถ่ายในขณะที่เราผมไม่ได้กลับหรอกผมไม่ได้กลับหรอกเขาก็สนุกสนานเขาก็จะมีคอนเทนต์เล่นเนาะอะไรเงี้ยลงรูปให้เรานะเราไม่ได้เป็นคนลงเองนะถ่ายร่ปมหน่อยหนูถ่ายร่ปมหน่อย คนาแบบยังไม่กลับอีกว่อถ้าทุกว่าแล้วนะประมานนนคั้นก็สนุกดีเดี๋ยวนีเขาเป็นคนจัดแจงแล้วหรอแบบต้องโลกคอนเทนต์ให้เราหลอเขาก็เขาคงอยากให้เรามีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลบ้างแหละเพราะว่าเราบางทีเราก็เงียบเกินเลยองนี้ค่ะแต่พี่พีก็คือเขาดูจอยเขาไม่ได้ดูแบบว่ากังวลกับการที่แบบว่าเราลืมพาสปอร์ออะไรเลยไม่กังวลค่ะไม่กังวลเขาก็แบบเขาก็พาเราไปแบบตามที่ต่างๆเขาคงเขาคงชินมั้ง ทิ้งกับการแบบเดี๋ยวนี่ว่าทำของหายแล้วหรอเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีบางประเด็นที่ผมก็บอกว่าเอ้ยจบผ่านที่นี่จังเลยเราแบบสับเข้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่เรื่อปกติค่ะเขาต้องอดทนมีการแก้บนก็อดทนไม่ก็ไม่มีอะไรก็ บาคนเรามันก็ผิดพลาดได้ไหมอะเขาไม่ใครอยากลืมอะไม่มีใครอยากลืมป่ะหนูศาสตร์ทำสิบปีหนูก็ไม่อยากทําใหม่หรอกอะไรเงี้ยูกมไม่ได้สับเท่าแต่ว่าบางทีพอเราไปซื้อของหลายๆร้านสมมติว่าเราไปวันหนึ่งประมาณหกเจ็ดร้านอย่างเงี้ยหกเจ็ดร้านสิ่งที่เราต้องรับกลับจากจากร้านค้ามันก็คือคูณสามเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินสินค้า หรือว่าจะเป็นเรื่องของบัตรที่เราเสียบไปอะไรเงี้ยคือมันหลายอย่างมากบางทีมุก็อาจจะมีผิดพลาดได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ครั้งแรกค่ะแต่ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกกับการลืมของหรือว่าทําของหายอะไรเงี้ยเนาะไปก็แไหนที่นี่ไม่มีมเตอร์สกีกันบ้าไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่ไม่มีน้องโซนไอ่มีกับบ้าอะไรไม่มีมีแต่วันแดงเดือดทุกทุกวันไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มีก็มืไปเที่ยวยังไม่ค่อยได้เที่ยวเลยทุกวันเนี้ต้องสั่งแทนแล้วกั เหมือนเหมือนจะมีแพผนนะ,ะแต่ก็ไม่ได้แผนอยู่ดีไม่ <c oughs> ไม่มีแผนก็ยังไม่มีแผนก็ก็ <c oughs> ตามสะดวกแล้ะกันพี่พีแล้วแต่เขาเล,อเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่เราเ,เริ่มอยากเริ่มอยากปฏิบัติการเริ่มอยากมีน้อยลง <c oughs> <c oughs> มันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานก็เหนื่อยล้วดอเราดูแลใครอย่างเงี้ยแค่เราแบบ เราลองเล่นอะเามื่อวานอะอุ้ม,มตุ๊กตา<อ>แล้วทำงาน,นามันยังอับากเลยยังต้องผูกเอวไว้อะไรเงี้ยมันแบบรุนแังไปหมดเลยเงี<อ>้ยแล้วเราเองก็พลุงพลังของเยอะอยู่แล้วถ้ามีลูกเข้ามาอีกลูกน่าจะน่าสงสารอยู่นะ <c oughs> นั่นแหน่าสงสารเหรอสงสารลูกสงสารลูกอยู่นะมันเป็นเพราะว่าเราแบบไลฟ์ดึกเช้าดึกเช้าเช้าดึกเช้าดึกเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าฉันทำงานหนักเกินไปฉันไม่มีเวลาอยู่หรอกแต่มันไม่มีใครบังคับเราไงมันก็คือความสุขเราที่เราได้ทำงานอีกทืดีนั่นแหละแต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่า ก็ต้องแลกเนะเราก็ต้องทำงานอะแต่พี่เกก็คือไม่ได้มีเลขว่าเข้าถึงเวลาแล้วมีแต่น่งถามกันว่าหนูอยากมีจริงๆป่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเอะตกลงหรือว่าเราจะไม่มีกันดีหรือยังไงดีนะไม่ละคะไม่น่าไม่น่าจะแกล้งน่าจะคิดจริงเขาไม่น่าจะแกล้งหยอดเพราะว่าโดยแบบอย่างตอนแรกที่บอกกันว่าเขาไม่ได้คิดจะแต่งงานตั้งแต่แรกแล้วในชีวิตเราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานในชีวิต ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกเหมือนเขาเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกอะไรย่างเงี้ยอันนี้ก็คงแบบยื้อเวลาต่างคนต่างยื้อเวลาให้นานที่สุดนะคะให้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ทงผู้ใหญ่ก็ไม่ได้นิด <c oughs> นึดนง <c oughs> เล่งนะแต่เราไม่เล่เอง <c oughs> นิดนึงทั้งของเราแล้วก็ของทางบ้านพี่พีนิดนึง <c oughs> แต่ว่าเราสองคนก็ลอยลอยู่เราหนีปัญหาอยู่เหรอเหมือนทำเหมือนหนีปัญหาไปวันวัน